เป็นลำดับต่อไปนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะดังๆนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต มาสัมพุทธัสสะนะโม สะภะคะวะโต อะโต สัมมาสัมพุทธัสสะโอ้เสียงดีละเสียงดีละพร้อมกันอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัม สัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ นางพุทโธ ภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตา สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก เวนทิตัพโพ วินโยอินติสุปฏิปันโนภะคะวะโต วังกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต กสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัต ริปุริสายุคานิอันธปุริสปุคลาเอ คะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาม ทักขินายโยอัญชริกรณิโย นุตตรังปุญญาเขต โลกัสสันติพาหุงสหัสสมพินิมมิตาสาวุทัน คริริเมงครังอุทินตะโครันตเสนามาม ทานาทิธรรมวิธินานชิตวามุนิน ชสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมพิยุต สัมภรัตติงโครัมปนารวกมักกมทักทยักขังขันติสุทันตวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรัง มัตตภูตังทาวาคิจักกมสเนียวสุธารุนัน เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนิน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมา อิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนิน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุทรังอิวคัปปินิยากินจายทุตจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัต วิหายมติสัจจกทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง อันทปูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนิน ชสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทปุจขังวิพุทังมหิต บุญเตนะเทระปุจเกนะธมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเต คลานิทุกขาหทิติพุจเกนะสุทัตถหัต พระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเท ทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเตชยมัง ลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัต ทาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเต เทียหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมก สุขังอธิคมัยยนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาม หิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพ สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโห ยานสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิปุคเลอภิเสเก พระพุทธานังอักขปัตโตปโมทติสุนัขขัต สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน โหนโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง กินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาตวานรพันทันเตมปทักขิเนมภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิมภวันตุเตมภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตมภวันตุสัมปมังคลังลาขันตุสัมปเทวตาสัมสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วในวันนี้ขอให้เป็นบุญต่อบุญเป็นทรัพย์ต่อทรัพย์เป็นบารมีต่อบารมีหนุนนำคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาแล้วตลอดระยะเวลาหนึ่งคืนกับอีกสองวันขอเป็นพลานิผลติดตาม ท่านทั้งหลายให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชีวิตของตัวท่านและครอบครัวทุกท่านเทอญ ในบัดนี้มีดอกกุหลาบที่เป็นตัวแทนของความ รักเป็นน้ำจิตน้ำใจบางคนก็ไม่เคยได้รู้จักกันมา